สวัสดียามเช้านะครับสมาชิก FC พี่น้องทุกท่านนะครับก็ เช้านี้นะครับจะพามาชมนะครับจะอัปเดต ชุดลูกเจ้าแฝดนะครับนะแฝดผีนะให้ FC ได้ชมกันนะครับว่า พัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะฮะ ชุดนี้ก็จะเป็น แฝดผีนะครับบวก หงเหล็ก 099 แดงเดินนะครับ นะฮะ จะเห็นได้ว่าเมื่อหงเหล็กนะครับซึ่งมีลักษณะที่ตัวเล็กนะครับ ชุดที่แล้วเนี่ย ทำกับเท้าบุญกลเอาไว้ครับลูกไก่จะ ออกมาเนี่ยค่อนข้างจะย่อมกว่านี้นะครับนะถ้าเทียบอายุกัน เดือนต่อเดือนวันต่อวันนะครับ อย่างชุดนี้เนี่ยเป็นแฝดนรกเนี่ยซึ่ง สายของ พี่บอยนะครับหนุ่มลงสีเนี่ย นะฮะเขาก็จะ โดดเด่นในเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้างรอยชนนะฮะแบบที่ดีนะฮะ จะสังเกตได้ว่าลูกไก่เนี่ย รูปร่างจะดีนะฮะเห็นไหม สีเขียว นะฮะสีไปทางพ่อนะครับ เพราะว่าพ่อเขาเป็นเยียเขียวนะครับแฝดผีนะครับ แบบดูโครงสร้างลูกไก่นะครับ ถึงได้บอกนะว่าบางทีเราทำการเพาะพันธุ์เนี่ยไม่ใช่ว่าเก่งกับเก่งนะอันนี้เป็นความรู้ไปด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะเพาะไก่นะไม่ใช่ว่าเราเห็นเก่งแม่เขาตีเก่งพ่อเขาตีเก่งแล้วเราจะจับมาเข้ากันแล้วมันจะได้ดีนะครับบางทีมันได้เก่งแหละแต่ว่า รูปร่าง นะครับโครงสร้างนะแบบมันไม่ได้นะบางทีพ่อตัวสั้นแม่ตัวสั้นลูกมันก็สั้นนะครับนะฮะเกือบจะ 100% ยังไงมันก็สั้นนะครับ ถึงได้บอกว่ามันถึงได้ มีไก่ที่ ค่าตัวแพงๆนะครับนะไก่ตัวแพงๆตัวเป็นแสนเป็นล้านเป็นหมื่นนะตัวหลักหมื่นตัวพันหลักแสนล้านเป็นไปได้ยังไงนะครับนะฮะก็เพราะว่าสิ่งนี้ด้วยนะครับนะฮะผมเองเนี่ยได้เดินทางไปจับไก่ตัวแพงๆมาเยอะนะผมบอกเลยว่าไร้ที่ตินะฮะไร้ที่ติเลยคือรูปแบบโครงสร้างนะครับโหงวเฮ้งลักษณะนะการจับ ทุกอย่างมันครบนะครับ นะทุกอย่างครบจริงๆนะฮะ ก็นะฮะมันก็คือมนต์เสน่ห์ของการพัฒนานะนักพัฒนาเราก็ต้อง เรียกได้ว่าพัฒนาตัวเองเก็บความรู้นะฮะจากท่านที่เขา ทำแล้วประสบความสำเร็จนะฮะก็ดูไว้นะครับนะ ในอย่างเนี้ยถ้าเกิดเราเอาแม่เอาพ่อพันธุ์ตัวสั้นๆนะครับรอยเล็กเข้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่เราทำออกมาแล้วมันจะใช้งานไม่ได้เนี่ยสูงนะครับนะลูกมันก็อาจตัวสั้นตัวเล็กนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำมาใช้งานได้ไหมนะใช้งานหมายถึงอะไรเราทำเก็บเลือดไง เอาลูกสาวตัวเมียเฉยๆได้ครับประมาณนี้นะฮะก็ฝากติดตามนะชุดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดอีกทีหนึ่ง ลูกไก่ เชื่องเลยนะชุดเนี้ยแปลกเชื่องตั้งแต่เด็กเลย ชุดนี้มาคือจับแล้วไม่มีตื่นนะชุดเนี้ย ไม่เหมือนชุดอื่นนะครับจะไม่ยอมให้จับนะฮะ ต้องเล่นก่อนสักพักหนึ่งอันนี้ออกจากไข่มาได้ไม่กี่วันนะเรามือเล่นเขาเนี่ยเขาจะมาเลย ดูโหงวเฮ้งนะครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง